ชาวลัคนาราศีเมษวันนี้เราใช้หลักลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะในการทำนาย ลัคนาเมษเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ที่ผ่านมาน่ะ ดาวพระเสาร์นะคะ อยู่ในเรือนการงานที่ค่อนข้างจะ ที่ค่อนข้างจะพิสูจน์ชาวเมษมาเยอะมาก สองปีครึ่งที่ผ่านมาใครเป็นชาวลัคนาเมษชูมือขึ้นนะคะ คุณน่ะผ่านงานหนักผ่านการตรากตรำผ่านการถูกแบบ ทดสอบมาอย่างหนักเลย หนักหน่วงเลยเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ แบกภาระนะคะในเรื่องของการงานอะไรมากมาย ต่อไปนี้เดี๋ยวจะได้กำไร เดี๋ยวจะได้โบนัสและกำไรจากการลงทุนลงแรงแล้วนะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์จะย้ายไปเป็น เกษตรเรือนที่สองในเรือนลาภะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยใช้ไพ่ Oracle ไพ่พยากรณ์นะคะ ไพ่ Oracle คือไพ่พยากรณ์นะคะ ไม่ใช่ไพ่ทาโร่ที่มี เจ็ดสิบแปด ใบ ตัวนี้มันจะเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องเจอในแต่ละอย่าง และสำรับนี้มันจะเป็นสำรับที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวโดยเฉพาะเลยภพเรือนและก็ดวงดาวนะคะ เปิดไพ่เลยค่ะ เอฟขออนุญาตจดเวลาไว้นะคะ จะได้ทำ time stamp เวลาที่พี่ๆเพื่อนๆมาดูทีหลัง สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องเจอ ในช่วง สอง ปี หก เดือน ต่อจากนี้เป็นต้นไป จะมีอะไรบ้างคะ โอมาส แรงขับเคลื่อนและพละกำลังขนลุกขนพองเลยอ่ะ ขนลุกขนพองเลยดูสิคะ โอ้โห พระอังคาร ดาวแห่งชาตินักรบนะคะ คุณผ่านภาวะศึกสงครามมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดาวพระอังคารก็จะย้ายออกจากเรือนที่อ่อนแรงอ่อนกำลัง เดี๋ยวคุณจะสว่างไสวนะคะ คุณจะรู้สึกสบายใจ ช่วงเวลาที่ผ่านมาน่ะ ดาวพระอังคารน่ะ เดินไม่ปกติเลย คุณน่ะ เหมือนจะสุขก็สุขไม่สุดนะคะ เหมือนจะได้อะไรดีๆก็ถูกบั่นทอน เจอเรื่องอิจฉาริษยาอะไรมากมาย เจอดราม่าอะไรในชีวิตมากมาย ต่อไปนี้ ตัวตนจะขับเคลื่อนด้วยพละกำลังที่แบบสง่างามสดชื่นแล้วก็ผ่องใส มาดาวอังคารมาเลยนะคะ แล้วไม่ได้ผลดีแค่เรื่องของดาวพระเสาร์เท่านั้นน่ะ ดาวอื่นๆจะส่งเสริมทั้งหมดเลย ดาวพฤหัส ดาวอะไรแบบนี้นะคะ ดูเหมือนพละกำลังของคุณน่ะกลับมาเต็ม กลับมาเต็มที่นะคะ แล้วก็นาย นายเหาความเจริญรุ่งเรือง เราทำนายเรื่องของดาวพระเสาร์น่ะ ดาวพระเสาร์กำลังจะให้ความเจริญรุ่งเรืองกับคุณ ดาวพระเสาร์จะโยกหลังดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองที่กำลังจะมาทับลัคนาด้วยนะคะ เตรียมรับข่าวดีเรื่องการได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรือง เตรียมรับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินที่มั่งคั่ง ใครที่อยากเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ เดินทางติดต่อประสานงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การมีชื่อเสียงน่ะนะคะ พัฒนาชีวิตไปในด้านใดๆน่ะ แล้วริเริ่มมีความคิดมีไอเดีย มีความคาดหวังและคาดหมายที่จะลงมือทำ คุณเตรียมลงมือทำได้เลย ชีวิตของคุณจะโชติช่วงชัชวาลจากนี้เป็นต้นไป ไพ่ที่ออกมาดีมาก ประเสริฐมาก เป็นเรื่องราวดีๆเวอร์นะคะเนี่ย แล้วดาวพฤหัสบดีที่จะไปอยู่ในเรือนอังคารมือเอฟสันเลย <laughs> มือเอฟสัน ดาวพฤหัสบดีที่จะไปอยู่ในเรือนอังคารน่ะ จะทำให้เกิดคู่สมพลนะคะ คู่สมพล ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวการงานและเป็นดาวลาภะในเกษตรเรือนเดิม ก็ทำโยกแบบ ก็ทำตำแหน่งโยกหลังดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวลาภะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ คุณจะต้องได้อะไรที่เป็นโชคใหญ่ ไม่ใช่โชคแบบธรรมดาสามัญ เพราะนี่คือการขยับขยาย ขยับขยายตัวนะคะ ความเจริญอย่างยิ่งเลย มันจะแตกต่างจากที่คุณเคยได้รับมาแบบไม่เหมือนเดิมน่ะ ความศิวิไลซ์จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ปรีชาญาณ แล้วก็ความเข้าใจมูลค่ะ ชีวิตของคุณที่ผ่านมาน่ะ เหมือนกับโชคชะตาพาไปอยู่ในเคราะห์ร้าย พาไปอยู่ในสถานการณ์ที่คุณน่ะไม่ได้แค่ความเหนื่อยยากหรอก แต่เคราะห์นั้นความเหนื่อยยากนั้นจะทำให้คุณฉลาดขึ้นมากกว่า สาม ปีที่แล้วน่ะนะคะ ถ้าใครที่กำลัง ถ้าใครที่ผ่าน ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้มาได้น่ะ แล้วกำลังฟังเรื่องนี้อยู่คุณจะรู้เลยว่าตัวเองเมื่อ สาม ปีที่แล้วกับตัวเองณวันนี้ไม่เหมือนกัน ณเวลานี้คุณมีความเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องทางความเจริญทางจิตวิญญาณ แล้วคุณมีวิธีคิด คุณมีวิธีตัดสินใจ คุณมีทัศนคติในการดำเนินชีวิตที่ ที่แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง แม้คุณจะทุกข์กว่าช่วง ช่วง สาม ปีก่อน แต่คุณชาญฉลาดกว่านะ เหมือนคุณน่ะมีจิตใจที่ดียอดเยี่ยมกว่า คุณได้แบบรางวัลในเรื่องของการถูกทำให้เป็นทุกข์น่ะ ความทุกข์ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองในจิตวิญญาณนะคะเนี่ย ล่าถอย เรโทรเกต ล่าถอยทบทวนและพิจารณาใหม่ อะไรที่เคยสูญหาย อะไรที่เคยถดถอยนะคะ เรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทรัพย์สินเงินทอง ภาระหรืออะไรที่คุณเคยขายไปเหมือนกับในอดีตถ้าเกิดใครเจอภาระและความล้มเหลวทางด้านการเงิน แล้วคุณต้องขายหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อชำระหนี้สินเพื่อแบกภาระ เคยมีบริษัท เคยมีโรงงาน เคยขายของได้เยอะๆ เคยเป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของร้าน แล้วคุณเคยตกต่ำในอดีตน่ะ มันจะหวนกลับมาแล้วฟูเฟื่องยิ่งกว่าเดิม มันจะเฟื่องฟูยิ่งกว่าเดิมนะคะ คุณจะได้หวนกลับมามีชัยชนะเหนือชะตาอีกครั้ง คุณจะได้ร่ำรวย อ่า ทุกอย่างที่คุณเคยเสียไป ทุกอย่างที่คุณเคยจ่ายออกไป ทุกอย่างที่คุณเคยแบบถูกยึดออกไปนะ มันจะกลับมาใหม่ แล้วมันจะดีกว่าเดิม แล้วมันจะมั่นคงไปยาวๆนะคะ ถ้าบางคนที่โชคดีหน่อย อาจจะไม่ได้เจอเรื่องโชคร้ายที่สูญเสียสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่อาจจะเป็นว่าเหมือนกับว่าแต่ก่อนน่ะ คุณถูกสกัดดาวรุ่ง ทำอะไรก็ดีได้ไม่สุดนะคะ ทำอะไรก็มันไม่ได้สมหวังแบบที่คุณปรารถนาเอาไว้ ทั้งๆที่คุณลงทุนลงแรงมากกว่าคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จซะอีก แต่ต่อไปนี้เปลวสุริยะถูก activate แล้ว ออกฤทธิ์เรียบร้อยแล้ว พลังบุญพลังกุศลออกฤทธิ์เรียบร้อยแล้ว เปลวสุริยะนะคะ โซล่า แฟเรสนะคะ activate บุญเก่าของคุณจะส่งผลถึงแล้ว เพราะว่าดาวพฤหัสเลิก เลิกอยู่ในเรือนวินาศที่แปลว่าเรือนแห่งวิบากกรรม เรือนแห่งกรรมเก่านะคะ ชาวลัคนาเมษนี่ดวงดีจริงๆ ดวงดีจริงๆ ดวงจะดีทุกทางเลย ของหายจะได้คืนนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะเลื่อนไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ถ้าใครอยากเปลี่ยนงานใหม่ ใครอยากย้ายที่ทำงานน่ะ เปลี่ยนได้เลย คุณจะได้สิ่งที่ดีกว่าเดิมแน่นอน ใครที่เคยรู้สึกแบบทำอะไร แม้คุณจะไม่เจอสถานการณ์ที่เดือดเนื้อร้อนใจประเภทว่าแบบเป็นหนี้เป็นสิน แต่คุณก็จะถูก ชะงักน่ะ ไม่ให้ได้ความสำเร็จเท่ากับคนอื่นที่ควรได้ แล้วมีเรื่องราวอิจฉาริษยาอะไรมากมาย แล้วคุณแบบต่อกรกับคนอื่นได้ยากเหลือเกิน แต่ว่าคุณผ่านพ้นทุกอย่างมาแล้ว และต่อไปนี้นะ ถึงเวลาที่คุณจะฉายแสงนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะโดดเด่น ถึงเวลาที่คุณจะฉายแสงอย่างแท้จริงนะคะ ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนลาภะนี่ให้คุณประโยชน์อย่างแน่นอน แล้วดาวพฤหัสบดีกุมลัคนานะคะ ก็ยิ่งจะเสริมพลังกัน แล้วดาว แล้วดาว พระเสาร์ที่อยู่ในเรือนลาภะเรือนสิบเอ็ดตรงนี้ ก็ยังยิงไปที่เรือน ปุตตะนะคะ ยิงไปที่เรือนปุตตะ ซึ่งแปลว่าการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ใครที่มีไอเดียโครงการอยากเรียนต่อ หรืออยากแบบขยับขยายธุรกิจนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้ความสำเร็จนะนะคะ และเป็นความสำเร็จที่ยาวๆเลย ยาวๆเลย เพราะว่าพระเสาร์ถ้าให้ลาภะ ลาภะนั้นจะไม่สลาย จะไม่บุบสลาย แต่จะคงทน จะคงทนอยู่ให้คุณเก็บเกี่ยวผลผลิตไปชั่วชีวิตเลย ถ้าจะเรียนอะไรในช่วงนี้ การเรียนของคุณน่ะ จะพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในเรื่องของโชคชะตามากๆเลยนะคะ ทำเลยดีมากๆนะคะ เติบโตดูสิคะไพ่ ไพ่ก็ออกมาเชื่อมโยงกับดวงชะตาที่ออกมาให้ ให้เห็นจริงๆอะ ดวงดาวกับไพ่เสริมกันทั้งหมดเลย โกรทเจริญเติบโตนะคะ ก้าวหน้า นะ ไม่สับนะ ล้วงเอาเลยนะคะ แล้วก็ attraction ค่ะ มีเรื่องราวของความรักที่มีเสน่ห์มากๆเลย ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนลาภะนะคะ ทีมเวิร์คค่ะ ปลายทาง โอ้ มีเครดิตที่ดีมากๆเลยนะคะ ใต้สำรับค่ะ อุดมสมบูรณ์ ชาวลัคนาราศีเมษ นอกจากจะได้เรื่องของงานตำแหน่งหน้าที่ที่ก้าวหน้า ข่าวดีในเรื่องของการ อ่า เปิดตัวธุรกิจหรือทำงานใหม่ๆ หรือเรื่องการเรียนอะไรก็สำเร็จ เรื่องความรักก็ดีมากนะคะ เรื่องความรักก็ดีมาก คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ทีนี้ดาวพระเสาร์โยก โยกหลังดาวพระราหูที่กุมรักคุณอยู่ ดาวพระราหูก็เป็นดาวลาภะ แต่ว่าก็เป็นดาวที่แบบค่อนข้างจะยั่วยวนใจ เย้ายวนใจนะ มีเสน่ห์อย่างร้ายกาจ ดึงดูดผู้คนให้เข้าหา ถ้าใครที่เป็นคนโสดรับประกันเลยว่าคุณจะมีคู่ เพราะดาวพระเสาร์น่ะ นอกจากจะอยู่ในเรือนลาภะยังเล็งไปที่เรือนปุตตะ และคุณต้องดูให้ดีๆ เพราะว่าอะไร เพราะใครที่เข้ามาในช่วงสองปีครึ่งนี้ ถ้าหากคุณรับเอาไว้เป็นแฟนมีโอกาสที่เขาจะอยู่กับคุณไปยาวๆนะคะ ถ้าคุณน่ะ ถ้าคุณน่ะ เลือกน่ะ ถ้าคุณเลือกคนที่ใจดี คนที่ใจดีและตกลงปลงใจกับคุณนั้นน่ะ ก็จะอยู่ไปตลอดโดยที่ มีอะไรมาล้มความสัมพันธ์ของคุณยากมากๆ หากใครที่เคยคุยคุยกับใครอยู่แล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสักที ราหูกุมลักษ์พฤหัสก็เป็นวินาศอะไรแบบนี้นะคะ แล้วไม่ได้รับความชัดเจนเลย คุยคุยหายหาย ไม่มีการตกลงปลงใจ ไม่มีสถานการณ์อะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบอิ่มใจในความรักบ้างเลย คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้สถานะที่ชัดเจน มันมาถึงจุดปลายทางที่คุณจะต้องตัดสินใจ ถ้าเขาใช่ เขาจะขวนขวายทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณมาครอบครอง เพราะว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่เฉิดฉายมากๆ เป็นคนที่น่าครอบครองมากๆ แต่ถ้าเขาไม่ใช่ เขาจะอยากได้คุณนะ แต่ว่าจะมีคนที่ดีกว่าเข้ามา พร้อมจะเป็นทีมเดียวกันก่อร่างสร้างตัว คือคู่ของคุณจะต้องเป็นคนที่พาคุณเจริญ เติบโต คู่ของคุณจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อคุณ คนที่เข้ามาจะรับผิดชอบชีวิตของคุณไปยาวๆนะคะ ทีนี้ถ้าคนมีคู่ ถ้าคุณจะล้มเหลวในเรื่องความรักคุณล้มไปก่อนหน้านี้แล้ว พูด พูดตรงๆเลยชาวลัคนาเมษ ถ้าไม่ใช่คู่น่ะ มฤตยูน่ะ กุมลัคนาของคุณ เจ็ด ปีที่ผ่านมาน่ะ สลายไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครไม่ใช่คู่ จากนี้ต่อไปมีแต่คนที่มีสิทธิ์จะอยู่ในชีวิตของคุณยาวๆเท่านั้นนะคะ คนที่ยังอยู่กับคุณสำหรับชาวลัคนาเมษแล้วยังไม่ห่างหายไปไหน คุณผ่านพ้นการเจริญเติบโตด้วยกันมาแล้วนะคะ คุณก้าวข้ามผ่านปลายทางที่จะเป็นจุดจบมาแล้ว ไปต่อได้ยาวๆ ไปต่อได้ยาวๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ใช่ลัคนาเมษแต่ว่ามีดาวอาทิตย์อยู่ในลัคนาเมษก็ดู ดูได้เหมือนกัน ถ้าเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ก็คือราศีนะคะ ราศีจะดูได้ จะคล้ายๆกัน เพราะว่าดาวพฤหัสจะมากุมอาทิตย์นะคะ แต่จะไม่ได้ผลที่ยอดเยี่ยมเท่ากับชาวลัคนา แต่คุณอาจจะไปได้ผลด้าน อ่า ลัคนาที่แท้จริงของคุณนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาเมษนะคะ จะเป็นคนที่มีเครดิตดีมากๆเลย เป็นคนที่น่าเชื่อถือ คือคุณดูตามดวงเมืองของเราณเวลานี้ได้เลย เมืองไทยอ่ะ เป็น เป็นลัคนาเมษ เป็นบุค เป็นแบบประเทศที่มีแต่คนเข้าหาประมาณนั้นเลยนะคะ คุณจะหยิบจับทำอะไรล้วนมีเครดิตที่ดีอย่างยอดเยี่ยม คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ดี คุณจะ คุณค่อนข้างที่จะเฉิดฉายทางหน้าตาด้วยนะคะ เหมือนกับคุณจะมีรูปลักษณ์เปล่งประกายขึ้น ราศีจับขึ้น มีพลังงานของความมีน้ำมีนวลน่ะ เท่าราศีเท่าแก่เนี้ยจับอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คุณจะเป็นคนที่แบบเซฟเงินในบัญชีได้เยอะมากๆในช่วงสองปีครึ่งนี้จะเป็นช่วงตักตวงก่อร่างสร้างตัว แล้วก็สะสมพวกขยายพวกอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องเรือนชานด้วยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าดาวพระเสาร์น่ะดึงเอาพลังงานของความมั่นคงมาให้คุณด้วย คุณจะได้ลาลาภะลาภโชคน่ะที่เป็นของใหญ่ๆที่ไม่ใช่ของกระจิบกระจอกนะ คุณจะไม่ใช่คนที่ได้ลาภปากอะไรแบบนั้นหรือเครื่องประดับเล็กน้อย แต่สิ่งที่คุณจะได้น่ะต้องเป็นแบบที่ดิน เป็นมรดก เป็นบ้านช่องเรือนชาน เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นเงินฝากธนาคารที่เพิ่มพูนนะคะ เป็นธุรกิจที่มั่นคง ความอุดมสมบูรณ์มาถึงคุณแล้วค่ะ ชาวลัคนาเมษ แจ่มมากๆเลยนะคะ แจ่มมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ เกี่ยวกับ อย่างอื่นบ้างนะคะ <laughs> ขออนุญาตเก็บที่ไม่พอนะคะ เราก็เก็บแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ เรามาดูไพ่ Wisdom Oracle กันนะคะ Wisdom Oracle จะบอกอะไรกับชาวลัคนาเมษอีกคะ หยาง หยางก็คือพลังงานแห่งการขับเคลื่อนนะคะ พลังงานแห่งดาวอังคาร พลังงานแห่งดาว อ่า ดาว ดาวที่ค่อนข้างทรงพลังและมีชีวิตชีวานะคะ โชคชะตาของคุณค่อนข้างมี มีความสดใสสังเกตเห็นโอกาสได้อย่างง่ายดาย โลกเปลี่ยนเลยนะคะ โลกคุณกำลังจะเปลี่ยนแล้ว ชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแล้วนะคะ ไปสู่ความสว่างไสวอย่างแท้จริง ชาวเมษนี่ คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆเลยนะคะ คุ้มค่าเลยกับ บททดสอบของดาวพระเสาร์ที่ผ่านมา อดทนนะคะ ไม่พูดมาก ทำอย่างเดียวนะคะ แล้วก็รอเวลาสังเกตโอกาสไม่ได้เท่าคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะคะ ภาคเพียร แล้วก็พยายามต่อไปนี้ถึงเวลาเปลี่ยนนะคะ แล้วบางคนช่วงเวลาที่ผ่านมาดาวมฤตยูกุมลักษณ์เนาะ ซึมเศร้าโศกเศร้า เจอแต่ความทุกข์อะไรแบบนั้นนะคะ เจอความอึดอัดในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะว่ามฤตยูบางครั้งบางทีก็เอาความ ความอึดอัดคับข้องใจ เอาปัญหาที่แก้ไขได้ยากมาให้คุณ เอาความทุกข์ที่แบบอึมครึมอะไรมาให้คุณรับ รับน่ะนะคะ ทีนี้พอดาวมฤต มฤตยูออก ดาวพระเสาร์ออกจากเรือนการงานที่กระหน่ำ summer sale เลยกระหน่ำชะตาชีวิตของชาวเมษให้รู้สึกแบบอึดอัดคับข้องใจนะคะ มีปัญหาภายในอะไรมากมายน่ะ ตัวคุณน่ะจะพ้นออกมาจากเรื่องที่ไม่รู้จบ ถ้าใคร มันเป็นทุกข์น่ะ แล้วมันแก้ทุกข์ได้ยากทั้งๆที่บางทีน่ะ เราก็ไม่ได้อยากคิด เราก็ไม่ได้อยากทุกข์ แต่คุณแก้ไม่ได้สักทีในอดีต ต่อไปนี้อยู่ๆคุณก็รู้สึก คุณก็รู้สึกเหมือนคุณเดินอยู่บนปุยเมฆ คุณก็รู้สึกเหมือน เอ้า อยู่ๆ ก็ ก็เกิดความผ่องใสภายในใจ เหมือนวิบากกรรมหมดแล้วนะ บางคนก็โศกเศร้าเพราะว่าเจอวิบากกรรมจริงๆนะคะ แล้วต่อไปนี้เหมือนคุณพ้นออกมาจากช่วงวิบากกรรมแล้ว แล้วก้าวไปสู่สถานการณ์ที่สดชื่นสดใส แล้วคุณจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากกว่าเดิมนะคะ มีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิต มีชีวิตชีวา แล้วก็ โอกาสในการสร้าง โอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง โอกาสในการสร้างความร่ำรวยน่ะ มันจะโผล่เข้ามาล้อมรอบตัวคุณเลย อยู่ๆก็มีคนมาเสนอ เส้นทางการเงิน เส้นทางการเพิ่มรายได้ให้กับคุณมากมาย คนคอยเกื้อหนุน คนคอยช่วยเหลือนะคะ ลัคนากับราศีดูแยกกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คุณวิภารัตน์ ดู ดูแยกกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ เรามาดูซิว่าชาวลัคนาเมษจะต้องเจอสถานการณ์ใดเกี่ยวกับความรักอีกบ้างคะ Attraction เมื่อกี้ Attraction ก็ขึ้นมาน่าประหลาดใจไหมคะ แรงดึงดูดก็ขึ้นมาเหมือนกัน Attraction มีเสน่ห์มาก เป็นที่ต้องการของทุกคนนะคะ ใครที่เคยแบบ ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณน่ะ ก็จะเปลี่ยนไปอ่ะ อย่างที่คุณจะอึ้งรับประกันเลย ชาวลัคนาเมษ คุณจะอึ้งเลยว่า เอ้า แต่ก่อนไม่เห็นจะ ไม่เห็นจะแบบสนใจใยดี ลีลาเหลือเกิน อะไรแบบนั้นนะคะ อยู่ๆนะ อยู่ๆนะ คุณน่ะก็เป็นฝ่ายเลิกสนใจ คุณก็เป็นฝ่ายเลิกรู้สึกอ่ะ อยู่ๆคุณจะเป็นฝ่ายเลิกรู้สึกนะคะ แล้ว มันจะสลับกันเลย สลับเปลี่ยนวิถีแห่งความ รู้สึกกันเลย คนที่เคย คน คนที่เคยไล่แบบคุณเคยไล่ คุณเคยวิ่งตาม คุณเคยปรารถนา กลับเป็นฝ่ายมาปรารถนาคุณแทน คอยดูเถอะทีนี้นะคะ ตัวคุณจะเนื้อหอมมากๆเลย ถ้าเขาใช่ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความมั่นใจ ให้ความปลอดภัย และพยายามผูกมัดคุณ ถ้าเขาไม่ใช่ จะมีคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่เห็นความสำคัญของคุณ แล้วก็จะรับผิดชอบชีวิตของคุณน่ะไปยาวๆ ต้องการอยู่ในชีวิตของคุณเพื่อรับผิดชอบชีวิตของคุณ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะถูกหวงแหน คุณจะถูกคู่ครองค่อนข้างเอาใจใส่ แล้วแบบ พยายามพาคุณออกหน้าออกตา หรือพยายามแสดงตัวนะคะ พยายามแสดงตัวนะว่าฉันเป็นคู่ของเธอนะ เกิดอาการแบบหวงแหนรู้สึกรักใคร่คุณมากมายเหลือเกินภายใน สอง ปีครึ่งนี้ คุณจะถูกควบคุมนะคะ นักโทษจะโดนควบคุมตัวประมาณนั้นน่ะนะคะ Make the effort เห็นไหมคะ คุณจะเกิด คุณจะเกิดแบบมีเสน่ห์มากมายขึ้นเป็นพิเศษเลย แล้วคุณจะถูกแบบเป็นฝ่ายวิ่งวิ่งไล่ตามหลังจากที่ชาวเมษเป็นฝ่ายแสดงออกถึง ถึงอารมณ์ความรัก อารมณ์ความแบบปรารถนา อยากแบบอยากจะอยู่ใกล้ชิด แต่คราวนี้สลับกัน คุณ คุณจะเป็นฝ่าย อ้าว อ้าว อยู่ๆก็เฉยๆซะงั้น อยู่ๆก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น อยู่ๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง อ่า รักใคร่ขนาดนั้น อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วคุณน่ะก็จะเป็นฝ่ายมีเสน่ห์ซะเองนะคะ ฮันนีมูนค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งการแต่งงานด้วยดาวพฤหัสบดีทับลัคนาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ บางคนน่ะโสดไม่นานหรอกนะคะ ถ้าใครบางคนที่จบจากวิบากรักอะไรมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่คู่จึงไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่ามฤตยูจะมาเคลียร์อะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นของคุณ ดาวพระเสาร์จะให้สิ่งที่มั่นคงแล้วเป็นของคุณที่แท้จริงมากกว่า ดึงพลังงานมั่นคงที่แท้จริงมากกว่ามาให้คุณนะคะ ถ้าหากที่ผ่านมาคุณไม่มีใครที่ลงหลักปักฐานกับคุณเลย ไม่มีใครที่พยายามครอบครองคุณเลยนะคะ คุณจงใช้เวลาช่วงนี้ให้เต็มที่เลย คุณจะโสดไม่นานหรอก อีกไม่นานเลย จะมีคนเข้ามาพยายามไขว่คว้าผูกมัดคุณ นี่คือเวลาที่คุณจะได้มีความสุขในช่วงเวลาโสด สักชั่วครู่เท่านั้น ชั่วครั้งชั่วครู่เท่านั้น พฤหัสบดีมากุมลัคนาในเดือนหน้า วันที่ สิบเก้า เมษายนหลังสงกรานต์ บางทีอาจจะไปเล่นสงกรานต์แล้วเจอใครอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณน่ะไม่โสดแน่นอน คุณใช้เวลาโสดช่วงเดือน สอง เดือน สาม เดือนนี้ให้เต็มที่ไปเลย เพราะว่าฮันนีมูนมาแล้ว Enjoy the breeze of holiday time together ต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการฮันนีมูน สอง ปีครึ่งนะคะ คุณน่ะจะได้เจอสถานการณ์ความรักที่ผูกมัดคุณ บางคนมีเกณฑ์แต่งงาน คนโสดมีเกณฑ์แต่งงานดาวพฤหัสบดีกุมลัคนา แต่งแน่ๆนะคะ แต่ถ้าใครมีดวงมีคู่ยากน่ะต้องดูอีกทีนึง แต่คุณจะมีคนผ่านเข้ามาให้คุณได้สวีทหวานแหววแน่ๆล่ะ ยังไงคุณจะต้องมีคนเข้าหาแน่ๆเลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วความรักจะหวานชื่นขึ้นมากๆ ความรักจะไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ ความรักของคุณน่ะ คุณจะรู้สึกเป็นฝ่ายถูก ถูกความรู้สึก ถูกความรู้สึกแบบอึดอัดเล่นงานเหมือนกับว่า เอ้า อยู่ๆก็รู้สึกว่าอยากใช้เวลาส่วนตัว อยู่ๆคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง คุณอยากได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวบ้าง แต่ว่าคุณไม่ได้ เพราะว่าคู่ครองของคุณจะพยายามใกล้ชิดสนิทสนมของคุณนะคะ แฟนของคุณจะพยายามอยากชวนคุณเที่ยว อยากชวนคุณไปเดท อยากอยู่ใกล้ๆคุณ วันหยุดก็อยากใช้เวลากับคุณ อยากอยู่กับคุณให้มากขึ้น อะไรประมาณนั้น นั่นแหละคือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องเจอนะคะ